สวัสดีครับ สมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ผมก็จะนำหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลแนวทางหวยลาวพัฒนาครับ ผมก็ได้มีเลขสูตรที่ได้ แนะนำวิธีการคิดการคำนวณเลขเด่นประจำหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนำมาสรุปจับคู่ชุดสี่ตัว สามตัวบนสองตัวและสองตัวล่างให้กับสมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้แนะนำการคิดสูตรหวยหาเลขเด่น หลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเพื่อนำเลขตัวเด่นจับคู่สี่ตัวสามตัวสองตัว บนล่างเป็นแนวทางการหาข้อมูลสลากหวยลาวพัฒนาเท่านั้น โปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันก่อนครับ ผลการออกรางวัลที่ หนึ่ง ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า หก ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า หก เลขท้ายสี่ตัว แปด ห้า เก้า หก ครับ แปด ห้า เก้า หก เลขท้ายสามตัวบน ห้า เก้า หก ห้า เก้า หก สองตัวบน เก้า หก เก้า หก เลขท้ายสองตัวล่าง แปด ห้า แปด ห้า นี่คือผลการออกสลากหวยลาวพัฒนางวดล่าสุดครับ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ครับ มาสรุปเลขสูตรที่ลงคลิปไปในงวดประจำวันที่ ยี่สิบหก ครับ มาย้อนดูครับ ในงวดวันที่ ยี่สิบหก นะครับ ที่ผมได้ ลงคลิปให้กับสมาชิกดูนะครับ มาดูการสรุปนะครับ ในสรุปชุด นะครับ ในชุดสรุป ฟันธงนะครับ ชุดสรุปฟันธงสี่ตัวก็ถือว่า ไม่เข้านะครับ สามตัวบนไม่มานะครับ ชุดรองไม่มาครับ สองตัวบนไม่เข้านะครับ สองตัวบน อ่า และก็ชุดสองตัวล่างครับ จะสลับข้างกันนะครับ สลับข้างกัน ผมเน้นไปที่ เก้าหก นะครับ เน้นไปที่ เก้าหก แต่ผลการออก เก้าหก นี้เป็นชุดสองตัวบนครับ และในชุดสรุปเด่นสองตัวบนสองตัวล่างครับ แปด ชุดนะครับ แปด ชุดก็เข้าที่ เก้าหก ตรงๆครับ เก้าหก ตรงๆ เลขท้ายสองตัวบนของหวยลาวพัฒนางวดล่าสุดครับ นี่คือข้อมูลในงวดวันที่ ยี่สิบหก ครับ สมาชิกท่านใดที่ มีโชคนะครับ ถูกเลขท้ายสองตัวหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ ยี่สิบหก ก็ดีใจด้วยนะครับ ท่านที่ไม่มีโชค ก็ต้องลุ้นกันต่อครับ ในงวดวันที่ ยี่สิบแปด ครับ มาติดตามกันเลยนะครับ มาดูการคำนวณหาเลขเด่นนะครับ ประจำหลักพันหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยครับ ผมได้นำเลขท้ายสี่ตัว งวดล่าสุดครับ ซึ่งออก แปด ห้า เก้า หก มาเป็นแนวทางการคำนวณหาเลขเด่น ในแต่ละหลักครับ มาดูที่หลักพันนะครับ หลักพันจะมีด้วยกันทั้งหมดสี่สูตรคำนวณครับ แต่ละสูตรก็จะนำหลักพันงวดล่าสุดคือเลขแปดมาคำนวณนะครับมาดูสูตรที่หนึ่งครับ ได้เลขหกเป็นตัวตั้งหกตัวนี้ได้จากการนำหลักพันคือแปดครับ บวกตัวเองครับแปดบวกแปดเท่ากับสิบหกครับ เมื่อที่สิบหกตั้งหกบวกจากเลขหกเพิ่มขึ้นไปเลขเก้าตัวก็แล้วครับหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ต่อไปหลักพันสูตรที่สองครับ ได้เลขศูนย์เป็นตัวตั้งครับ ศูนย์ตัวนี้ครับ ได้จากการนำครับ ให้นำ หลักพันนะครับ หลักพันงวด ล่าสุดคือแปดครับ ให้ไปบวกหลักพันงวดก่อนงั้นนั้นอีกงวดหนึ่งคือ เลขสามครับแปดบวกสามเท่ากับสิบเอ็ดครับ เมื่อได้สิบเอ็ดเอาหนึ่งมาตั้งแล้วให้นับลดจากหนึ่งมาหนึ่งแต้มคือศูนย์ครับ ได้ศูนย์ตั้งศูนย์บวกจากได้ศูนย์เพิ่มไปเลขเก้าตัวก็แล้วครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ต่อไปหลักพันสูตรที่สามครับ ได้เลขห้าเป็นตัวตั้งครับ ห้าตัวนี้ครับ ได้จากการนำหลักแสนคือศูนย์บวกหลักพันคือแปดครับศูนย์บวกแปดเท่ากับแปดแล้วนำผลลัพธ์คือแปด บวกหลักพันคือแปดครับแปด แปดเท่ากับสิบหกครับ เมื่อได้สิบหกเอาหกมาตั้งแล้วให้นับลดจากหกมาหนึ่งแต้มคือห้าตัวนี้ครับ ในห้าตั้งห้าบวกจากเลขห้าเพิ่มไปเลขเก้าตัวกันแล้วครับห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ต่อไปหลักพันสูตรที่สี่ครับ ได้เลขหนึ่งเป็นตัวตั้งครับหนึ่งตัวนี้ครับหนึ่งตัวนี้นะครับ ได้จากการนำครับได้จากการนำให้นำ หลักหน่วยคือหกบวกหลักพันคือแปดครับหก แปดเท่ากับสิบสี่แล้วนำผลลัพธ์คือสี่นะครับบวกหลักพันคือแปดครับสี่ แปดเท่ากับสิบสองครับเมื่อได้สิบสองเอาสองตัวหลังมาตั้งแล้วให้นับลดจากสองมาหนึ่งแต้มคือหนึ่งเลยครับได้หนึ่งตั้งหนึ่งบวกจากเลขหนึ่งเพิ่มขึ้นไปให้เลขเก้าตัวกันแล้วครับหนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้าเมื่อครบสี่สูตรครับให้นับแต้มชนกันทั้งสี่สูตรจะได้เลขที่ผมนับแต้มชนเด่นแล้วครับก็จะมีหนึ่ง สอง สาม หก เจ็ด แปดครับหนึ่ง สอง สาม หก เจ็ด แปดได้หกตัวครับในหกตัวนี้ผมได้นำสูตรเทียบชนเพื่อดึงตัวเด่นครับผมดึงเลขสามดึงเลขสองดึงเลขสามดึงเลขเจ็ดดึงเลขแปดครับสอง สาม เจ็ด แปดดึงสี่ตัวครับจากหกตัวครับดึงมาสี่ตัวสอง สาม เจ็ด แปดเป็นเลขเด่นหลักพันครับมาดูสูตรคำนวณหลักร้อยต่อครับทั้งหมดสี่สูตรครับแต่ในสูตรจะนำหลักร้อยงวดล่าสุดคือเลข ห้ามาเป็นแนวทางการคำนวณครับสูตรที่หนึ่งครับศูนย์เป็นตัวตั้งศูนย์ได้จากการนำหลักร้อยคือห้าบวกตัวเองครับศูนย์ ห้าบวกห้าเท่ากับสิบครับ เมื่อได้กับสิบเอาศูนย์เรามาตั้งตั้งศูนย์แล้วก็บวกให้ศูนย์เพิ่มไปเลขเก้าตัวกันแล้วครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดต่อไปหลักร้อยสูตรที่สองครับ เลขสองเป็นตัวตั้งครับสองตัวนี้ครับได้จากการนำหลักร้อยครับคือห้าครับบวกหลักร้อยงวดก่อนนั้นอีกตัวนึงคือเจ็ดครับห้าบวกเจ็ดเท่ากับสิบสองครับเมื่อได้สิบสองเอาสองตัวหลังมาตั้งตั้งสองแล้วก็บวกจากเลขสองเพิ่มขึ้นไป เลขเก้าตัวกันละครับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับต่อไปหลักร้อยสูตรที่สามครับได้เลขห้าเป็นตัวตั้งครับ ห้าตัวนี้ได้จากการนำหลักแสนก็คือห้าคือคือศูนย์ครับหลักแสนคือศูนย์บวกหลักร้อยคือห้าครับศูนย์บวกห้าเท่ากับห้าครับเมื่อได้ห้าเป็นตัวตั้งตั้งห้าบวกจากเลขห้าเพิ่มไปเลขเก้าตัวกันแล้วครับห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามต่อเป็นหลักร้อยสูตรที่สี่ครับได้เลขหกเป็นตัวตั้งครับหกตัวนี้ครับได้จากการนำหลักหน่วยบนคือหกบวกหลักร้อยคือห้าครับหกบวกห้าเท่ากับสิบเอ็ดครับนำผลลัพธ์คือหนึ่งตัวหลังบวกหลักร้อยคือห้าครับหนึ่งบวกห้าเท่ากับหกตัวนี้ครับเมื่อได้หกตั้งหกบวกจากเลขหกเพิ่มขึ้นไปเลขเก้าตัวก็แล้วครับหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่เมื่อครบสี่สูตรครับให้นับแต้มชนกันทั้งสี่สูตรจะได้เลขที่ผมนับแต้มชนเด่นไว้แล้วครับก็มีสอง สาม หก เจ็ด แปด ศูนย์ครับสอง สาม หก เจ็ด แปด ศูนย์ได้หกตัวครับในหกตัวนี้ ผมได้นำสูตรเทียบชนเพื่อดึงตัวเด่นครับผมดึงผมดึงเลขสามดึงเลขหกดึงเลขแปดดึงเลขศูนย์ครับสาม หก แปด ศูนย์ดึงสี่ตัวครับสาม หก แปด ศูนย์เป็นเลขเด่น หลักร้อยครับมาดูสูตรคำนวณหลักสิบต่อครับทั้งหมดสี่สูตรครับแต่ละสูตรจะนำหลักสิบงวดล่าสุดคือเลขเก้ามาเป็นแนวทางการคำนวณครับหลักสิบสูตรที่หนึ่งได้แปดเป็นตัวตั้งแปดได้จากการนำหลักสิบคือเก้าบวกเองครับเก้าบวกเก้าเท่ากับสิบแปดครับได้สิบแปดเอาแปดลงมาตั้งตั้งแปดบวกจากเลขแปดเพิ่มไปเลขเก้าตัวก็แล้วครับแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกต่อไปหลักสิบสูตรที่สองครับได้เลขห้าเป็นตัวตั้งครับ ห้าตัวนี้ได้จากการนำครับได้จากการนำให้นำหลักสิบงวดล่าสุดไปบวกหลักสิบงวดก่อนนั้นอีกงวดหนึ่งคือเจ็ดครับห้าบวกเจ็ดเท่ากับสิบหกครับเมื่อได้สิบหกแนะนำผลลัพธ์คือหกนะครับบวกหลักสิบคือเก้าครับหกบวกเก้าเท่ากับสิบห้าครับเมื่อได้สิบห้าเอาห้ามาตั้งครับตั้งห้าแล้วบวกจากเลขห้าเพิ่มขึ้นไป เลขเก้าตัวก็แล้วครับห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามต่อไปเลขสิบสูตรที่สามครับ ได้เลขสามเป็นตัวตั้งครับสามตัวนี้ครับได้จากการนำหลักหน่วย ให้นำหลักหน่วยคือหกบวกหลักสิบคือเก้าครับหกบวกเก้าเท่ากับสิบห้าและนำผลลัพธ์คือห้านะครับบวกหลักสิบคือเก้าครับห้าบวกเก้าเท่ากับสิบสี่ครับเมื่อได้สิบสี่เอาสี่มาตั้งแล้วให้นับลดจากสี่มาหนึ่งแต้มคือสามครับ ได้สามตั้งสามบวกจากได้สามเพิ่มไปเลขเก้าตัวกันแล้วครับสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งต่อไปเลขสิบสูตรที่ สี่ครับตัวนี้เก้าเป็นตัวตั้งครับเก้าตัวนี้ครับเก้าตัวนี้ได้จากการนำนะครับ ให้นำหลักแสนนะครับคือ ศูนย์บวกหลักสิบคือเก้าครับศูนย์บวกเก้าเท่ากับเก้าครับได้เก้าตั้งเก้าแล้วก็บวกแก่เลขเก้าเพิ่มขึ้นไปให้เลขเก้าตัวกันแล้วครับเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดครับเมื่อครบสี่สูตรครับให้นับแต้มชนกันทั้งสี่สูตร จะได้เลขที่ผมนับแต้มชนเด่นไปแล้วครับก็จะมีหนึ่ง สาม ห้า หก เก้า ศูนย์ครับหนึ่ง สาม ห้า หก เก้า ศูนย์ได้หกตัวครับในหกตัวนี้ผมได้นำสูตรเทียบชนเพื่อดึงตัวเด่นครับผมดึงเลขสามดึงเลขห้าดึงเลขเก้าดึงเลขศูนย์ครับสาม ห้า เก้า ศูนย์ดึงสี่ตัวครับจากหกตัวครับดึงสี่ตัวสาม ห้า เก้า ศูนย์เป็นเลขเด่นหลักสิบนะครับมาดูสูตรคำนวณหลักหน่วยต่อเข้าทั้งหมดสี่สูตรครับแต่ละสูตรจะนำหลักหน่วยงวดล่าสุดคือเลขหก มาเป็นแนวทางการคำนวณครับสูตรที่หนึ่งครับได้เลขสองเป็นตัวตั้งครับสองได้จากการนำหลักหน่วยคือหกบวกเด่นครับหกบวกหกเท่ากับสิบสองครับ เอาถ้าเก้าสิบสองเอาสองตัวหลักมาตั้งตั้งสองเลขก็บวกแค่เลขสองเพิ่มไปเลขเก้าตัวกันแล้วครับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ต่อไปหลักหน่วยสูตรที่สองครับเด่นเจ็ดเป็นตัวตั้งครับเจ็ดตัวนี้ครับได้จากการนำ ให้นำหลักหน่วยคือหกบวกหลักหน่วยงวดก่อนนั้นอีกงวดหนึ่งคือสองครับหกบวกสองเท่ากับแปดครับเมื่อได้เท่ากับแปดนะครับให้นับลดจากแปดมาหนึ่งแต้มคือเจ็ดนะครับได้เจ็ดตั้งเจ็ดบวกแค่เลขเจ็ดเพิ่มไปเลขเก้าตัวกันแล้วครับเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าต่อไปหลักหน่วยสูตรที่สามครับ ได้เลขห้าเป็นตัวตั้งครับห้าตัวนี้ครับได้จากการนำ หลักแสนคือศูนย์บวกหลักหน่วยคือหกครับศูนย์บวกหกเท่ากับหกครับเมื่อได้เท่ากับหกให้นับลดจากหกมาหนึ่งแต้มคือห้าครับ เท่ากับได้ห้าตั้งห้าบวกเลขห้าเพิ่มขึ้นไปเลขเก้าตัวกันแล้วครับห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามต่อไปหลักหน่วยสูตรที่สี่ครับสามเป็นตัวตั้งครับสามตัวนี้ได้จากการนำครับให้นำหลักพันคือแปดครับบวกหลักหน่วยคือหกครับแปดบวกหกเท่ากับสิบสี่ครับเมื่อได้สิบสี่เอาสี่มาตั้งแล้วให้นับลดจากสี่มาหนึ่งแต้มคือสามตัวนี้ครับได้สามตั้งสามบวกจากเลขสามเพิ่มไปเลขเก้าตัวกันแล้วครับสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งเมื่อครบสี่สูตรครับให้นับแต้มชนกันทั้งสี่สูตร จะได้เลขที่ผมนับแต้มชนเดี๋ยวแล้วครับก็มีสาม ห้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ครับสาม ห้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ได้หกตัวครับในหกตัวนี้ผมได้นำสูตรเทียบชนเพื่อดึงตัวเด่นครับผมดึงเลขห้าดึงเลขเจ็ดดึงเลขเก้าดึงเลขศูนย์ครับดึงจากหกตัวมาจะเหลือสี่ตัวครับห้า เจ็ด เก้า ศูนย์ เป็นเลขเด่นประจำหลักหน่วยครับนี่คือสูตรคำนวณครับเลขเด่นหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ครับ มาดูการจับคู่ชุดสองตัวล่างและชุดสองตัวบนครับชุดสองตัวล่างผมนำหลักพันสี่ตัวครับสอง สาม เจ็ด แปดจับคู่กับหลักร้อยสี่ตัวครับสาม หก แปด ศูนย์จะได้ชุดสองตัวล่างหวยลาวพัฒนาดังนี้ครับสองวันสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวจะสอง สาม สอง หก สอง แปด สอง ศูนย์ สามวันสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับจะสาม สาม สาม หก สาม แปด สาม ศูนย์ เจ็ดวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวนะครับได้เจ็ด สาม เจ็ด หก เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ แปดวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวได้แปด สาม แปด หก แปด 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 ศูนย์รวมทั้งหมดในชุดสองตัวล่างสิบหกชุดครับนี่คือชุดตรงๆเลขท้ายสองตัวล่างครับมาดูการจับคู่ชุดสองตัวบนต่อครับชุดสองตัวบนผมนำหลักสิบสี่ตัวครับสาม ห้า เก้า ศูนย์ จับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวครับห้า เจ็ด เก้า ศูนย์จะได้ชุดสองตัวบนหวยลาวพัฒนาดังนี้ครับสามวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับเจ็ด สาม ห้า สาม เจ็ด สาม เก้า สาม ศูนย์ ห้าวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับเจ็ด ห้า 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 เจ็ด ห้า เก้า ห้า ศูนย์ เก้าวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวทีนี้เก้า ห้า เก้า เจ็ด เก้า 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 ศูนย์ ศูนย์วางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับเจ็ด ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์รวมทั้งหมดในชุดสองตัวบนสิบหกชุดครับนี่คือชุดตรงๆครับเลขท้ายสองตัวบนหวยลาวพัฒนาสิบหกชุดและชุดสองตัวล่างหวยลาวพัฒนาชุดตรงๆสิบหกชุดมาลุ้นกันครับชุดสองตัวบนและสองตัวล่างจะมาตามสูตรหรือไม่ครับ มาดูชุดสรุปเด่นครับสองตัวล่างก่อนนะครับทั้งหมดสิบหกชุดครับจับคู่ได้ในชุดเด่นผมได้นำสูตรเทียบชนเพื่อตัดหาชุดเด่นครับชุดเด่นที่ผมสรุป ตัดไว้ครับ ก็จะมีนะครับมีมีสองหก สองแปด เจ็ดหก เจ็ดแปด สี่ชุดครับผมได้ตัดมาครับเพื่อดึงตัวเด่นมาเลยครับ สองหก สองแปด เจ็ดหก เจ็ดแปดตัดมาจากสิบหกชุดนะครับมาลุ้นครับสี่ชุดนี้จะมาตามสูตรหรือไม่หรือจะอยู่ในกลุ่มสิบหกชุดนะครับถ้าสมาชิกท่านใดที่ มีแนวทางการคำนวณได้เลขเด่นครับในชุดสองตัวล่างเทียบชนในชุดสองตัวล่างจะได้ตัวเด่นตรงแก่ท่านมากที่สุดครับนอกจากที่ผมสรุปไว้ที่สี่ชุดครับสองหก สองแปด เจ็ดหก เจ็ดแปดครับมาดูชุดสรุปเด่นสองตัวบนต่อครับทั้งหมดสิบหกชุดครับ ชุดเต็มๆจับคู่ได้สิบหกชุดในสิบหกชุดนี้ผมได้นำสูตรเทียบชนเพื่อดึงตัวเด่นครับในชุดเด่นที่ผมสรุปไว้ก็จะมีนะครับมีสาม เจ็ด สาม เก้า เก้า เจ็ด เก้า เก้า สี่ชุดครับ สาม เจ็ด สาม เก้า เก้า เจ็ด เก้า เก้า สี่ชุด ในสี่ชุดนี้เป็นชุดเด่นเลขท้ายสองตัวบนหวยลาวพัฒนาชุดตรงๆมาลุ้นกันครับสี่ชุดเด่นจะมาตามสูตรหรือไม่หรือจะอยู่ในกลุ่มสิบหกชุดถ้าสมาชิกท่านใด ที่มีแนวทางการคำนวณได้เลขเด่นสองตัวบนเทียบชนนะครับจะได้ตัวเด่นตรงแก่ท่านมากที่สุดครับ มาดูชุดสามตัวบนต่อครับชุดสามตัวบนผมจะนำหลักร้อยครับมาดูที่หลักร้อยครับหลักร้อยตามสูตรข้างในสี่ตัวครับสาม สี่ สาม หก แปด ศูนย์ครับสาม หก แปด ศูนย์ ผมดึงสองตัวครับดึงเลขหกครับดึงเลขหกและดึงเลขแปดวางหลักร้อยครับ ผมจะนำเลขหกและเลขแปดมาจับคู่ชุดเด่นสองตัวสี่ชุดครับสาม เจ็ด สาม เก้า เก้า เจ็ด เก้า เก้าครับจะได้ชุดสามตัวบน หวยลาวพัฒนาดังนี้ครับในชุดสามตัวบนที่สรุปจับคู่ไว้หกวางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่นสองตัวสี่ชุดนี้นะครับจะได้หก สาม เจ็ด หก สาม เก้า หก เก้า เจ็ด หก เก้า เก้า แปดวางหลักร้อยครับจับคู่กับชุดเด่นสองตัวสี่ชุดครับจะได้แปด สาม เจ็ด แปด สาม เก้า แปด เก้า เจ็ด แปด เก้า เก้า รวมทั้งหมดนะครับในชุดสามตัวบนแปดชุดด้วยกันครับ มาลุ้นกันนะครับแปดชุดนี้จะมาตามสูตรหรือไม่ครับ ทั้งหมดสามทนแปดชุดชุดเด่นที่สุดครับผมสรุปให้สมาชิกดูครับผมเน้นไปที่ครับ แปด สาม เจ็ดนะครับเน้นไปที่แปด สาม เจ็ดครับนี่คือเด่นที่สุดครับส่วนชุดรองครับรองไปที่แปด เก้า เก้าครับรองแปด เก้า เก้า เน้นแปด สาม เจ็ดรองแปด เก้า เก้านะครับนี่คือชุดสามตัวบนครับและในชุดสองตัวบนสองตัวล่างทั้งหมดสี่ชุดนะครับสอง หก สอง แปด เจ็ด หก เจ็ด แปดนะครับในสี่ชุดนี้ชุดเด่นนะครับผมเน้นไปที่เจ็ด แปดครับ ผมเน้นไปที่เจ็ด แปดรองไปที่สอง แปดครับเน้นเจ็ด แปดรองสอง แปดนี่คือสองตารางครับและในชุดสองตัวสี่ชุดครับสาม เจ็ด สาม เก้า เก้า เจ็ด เก้า เก้าครับเด่นที่สุดเน้นไปที่สาม เจ็ดนะครับเน้นไปที่สาม เจ็ดครับรองไปที่เก้า เก้าครับรองเก้า เก้านี่คือชุดสรุปนะครับเน้นรองสองตัวล่างสองตัวบนและสามตัวบนหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ครับมาลุ้นกันนะครับว่า ในชุดเน้นรองจะมาตามสูตรหรือไม่ครับ มาดูชุดสี่ตัวต่อครับชุดสี่ตัวผมก็จะนำชุดสองตัวล่างเด่นสองชุดสอง แปดและเจ็ด แปดครับจับคู่กับชุดเด่นสองตัวบนสองชุดครับสาม เจ็ดและเก้า เก้าครับจะได้ชุดสี่ตัวหวยลาวพัฒนาดังนี้ครับในชุดสี่ตัวที่ผมสรุปจับคู่เด่นไว้ครับก็จะมีสอง แปด สาม เจ็ด สอง แปด เก้า เก้า เจ็ด แปด สาม เจ็ด เจ็ด แปด เก้า เก้ารวมทั้งหมดสี่ชุดครับทั้งหมดสี่ชุดนี้คือชุดสี่ตัวชุดตรงๆครับมาลุ้นครับสี่ชุดจะมาหรือไม่ครับ มาดูการสรุปชุดฟันธงครับผมจะสรุปชุดฟันธงเลขท้ายสี่ตัวสามตัวบนสองตัวบนสองตัวล่างให้กับสมาชิกดูครับในชุดสรุปฟันธงสี่ตัวทั้งหมดสี่ชุดจับคู่ไว้ครับ ในช่วงหมดจับคู่ไว้สี่ชุดในสี่ชุดนี้ผมสรุปฟันธงเน้นเด่นไปที่นี่ครับเจ็ด แปด สาม เจ็ดครับเจ็ด แปด สาม เจ็ดครับรองมาที่สอง แปด เก้า เก้าครับสอง แปด เก้า เก้าครับ ชุดสรุปฟันธงสามตัวบนครับเน้นไปที่แปด สาม เจ็ดครับแปด สาม เจ็ดรองแปด เก้า เก้าครับรองแปด เก้า เก้าครับชุดสรุปฟันธงสองตัวบนครับเน้นสาม เจ็ดครับรองเก้า เก้าครับเน้นสาม เจ็ดรองเก้า เก้าชุดสรุปฟันธงสองตัวล่างครับเน้นเจ็ด แปดรองสอง แปดครับเน้นเจ็ด แปดรองสอง แปดครับนี่คือชุดสรุปฟันธงเลขท้ายสี่ตัวเด่นและรองสามตัวบนเด่นและรองสองตัวบนเด่นและรองสองตัวล่างเด่นและรองครับมาดูสรุปชุด สองตัวบนสองตัวล่างครับจากเลขสูตรที่ผมได้คำนวณจับคู่เด่นในชุดสองตัวไว้ครับ มีสอง หก สอง เจ็ด เจ็ด หก เจ็ด แปด สาม เจ็ด สาม เก้า เก้า เจ็ด เก้า เก้าทั้งหมดแปดชุดในแปดชุดนี้เป็นเลขเด่นชุดสองตัว มาได้ทั้งสองตัวบนทั้งสองตัวล่างเลยนะครับมาดูที่เลขวิ่งครับวิ่งบนครับเน้นไปที่เลขเจ็ดวิ่งล่างเน้นไปที่เลขเจ็ดเช่นเดียวครับนี่คือเลขวิ่งลอยวิ่งรูดครับมาลุ้นครับ เลขวิ่งลอยวิ่งรูดหวยลาวพัฒนาจะมาหรือไม่ครับ นี่คือข้อมูลแนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ครับผมได้นำมาลงคลิปให้กับสมาชิกดูเป็นการประกอบการตัดสินใจ สมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณญาณรับชมก่อนตัดสินใจด้วยครับตัวเลขทุกตัวเลขเป็นเลขสูตรคำนวณครับสูตรคำนวณนี้จะเดินตามสูตรออกตามสูตรหรือไม่ต้องรอติดตามผล การออกสลากหวยลาวพัฒนากันได้งวดประจำวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ครับ ขอบคุณสมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่าน ทุกคนทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางวิธีการคิด การคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูล แนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงคลิปให้กับสมาชิก ดูเป็นการประกอบการตัดสินใจฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับจะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆลงคลิปให้กับสมาชิกได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปครับขอสมาชิกทุกท่าน โชคดีทุกคนนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ